วัดป่าพุทธนิมิตรสถิตสีมาราม ตั้งอยู่ณบ้านห้วยยาง ตำบลเหล่าโพนค้อ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร เป็นวัดแห่งแรก ที่ได้ สร้าง อุโบสถดิน เป็นวัดแห่งแรกของประเทศไทย โดยในขณะนั้น เจ้าพระคุณสมเด็จ พระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ทรงรับ โครงการสร้างอุโบสถดิน ไว้ในพระ สังฆราชูปถัมภ์ และ สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ได้ ไปพบท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ เพื่อ ศึกษาแนวทางในการที่จะ ออกแบบ หรือหาผู้เชี่ยวชาญในการสร้างอุโบสถดิน ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในขณะนั้น ท่านได้ให้ความ อุปถัมภ์ โดยให้ไป ท่านให้ไปศึกษาดู การสร้าง บ้านดิน ที่เรือนจำชั่วคราวคราวกลิ้ง แล้วนำแบบ ดังกล่าวนั้นมา ออกแบบเป็นอุโบสถ โดยกรมราชทัณฑ์เป็นผู้ ออกแบบ และ ยังได้ สอนเทคนิคเกี่ยวกับการสร้างบ้านดิน โดยผู้เชี่ยวชาญ ที่ ทำบ้านดินอยู่แล้วนั้น ได้ ไปสอนผู้ต้องขังที่จังหวัดสกลนคร เพื่อที่จะให้ออกมาสร้าง บ้านดิน อุโบสถดิน อุโบสถแบบบ้านดินที่วัดป่าพุทธนิมิตร การดำเนินการต่างๆก็ดำเนิน มา เป็นขั้นตอนตามลำดับ ตั้งแต่การออกแบบ การ จัดหารายได้ จากผู้มีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมในการบริจาคสร้างอุโบสถดิน ซึ่งกำลังสำคัญหรือกำลังหลักก็ได้แก่กรมราชทัณฑ์ ที่ท่านได้จัดทอดพระป่า จากหน่วยงานต่างๆ อุโบสถจึงสำเร็จ ในเวลา ภายใน1 ปี สำหรับพระประธานในอุโบสถนั้น เจ้าพระคุณสมเด็จ ได้ประทานพระหินหยกหรือหินแม่น้ำ ขนาดเล็ก แล้วทางคณะดำเนินการก็ได้ ทำเป็น เครื่องทรงถวายท่านถวายพระพุทธรูป แล้วก็สร้างมณฑป ถวายเป็นมณฑปขนาดเล็ก พอเหมาะ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายและก็ สวยงามสมพระเกียรติ เมื่อสร้างอุโบสถเสร็จแล้วสร้าง มณฑปเสร็จแล้วและพระประธานก็สมบูรณ์แล้ว จึงทำพิธีมอบพระประธานโดยเจ้าคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ เป็นประธานมอบ ที่วัดบวรนิเวศวิหาร จากนั้น พระราชรัตนมงคล และคณะก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูป ไปจังหวัดสกลนครโดยเที่ยวบินพิเศษ ของกองทัพอากาศจัดถวาย พร้อมด้วยพระเถระต่างๆได้ ไปร่วมในพิธีครั้งนั้นด้วยซึ่งมี พิธีอัญเชิญพระประธานประดิษฐานในพระอุโบสถและพิธี สวดถอน สีมา ในคราวเดียวกันนั้นด้วย ต่อไปก็จะเป็นวิดีทัศน์ ในการอัญเชิญ พระประธาน ไปยังจังหวัดสกลนคร
ได้แล้วนะครับเวลา
ก็ชมวิดีทัศน์
12:09 น.
ไป
พิธีอัญเชิญ
ตามลำดับ
องค์พระพุทธปฏิมา
ตั้งแต่การ
มีพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระราชรัตนมงคล
มาเชิญ พระพุทธรูปมาถึงหน้าพระอุโบสถ
ได้
ก็มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
เป็นประธานอัญเชิญเข้าสู่ภายในพระอุโบสถ
มี รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ได้มาเป็นประธานแทนผู้ว่า และก็มีท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมซึ่ง เดิมนั้นท่านดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ต่อมาท่านได้ รับตำแหน่งเป็นปลัดกระทรวง ยุติธรรมและท่านก็ได้มาร่วมในพิธี ในครั้งนี้ด้วย ส่วนฝ่ายสงฆ์นั้นก็ได้แก่ พระธรรมมงคลวุฒาจารย์ หรือท่านเจ้าคุณบุญยนต์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และก็ท่านเจ้าคณะภาค
ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
8 ธรรมยุทธ์รองเจ้าคณะภาค 8 ธรรมยุทธ์ และเจ้าคณะพระสังฆาธิการระดับอำเภอตำบล ในจังหวัด สกลนครและจังหวัดใกล้เคียงก็ได้มาร่วมในพิธี ในครั้ง นั้นด้วย การ ประกอบพิธี ก็ดำเนินไป ด้วยความเรียบร้อย สง่างามงดงามสมพระเกียรติ
พระครูปลัดสมบัติอาภัสโรเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธนิมิตรสถิตสีมาราม
แล้วก็มี คณะ ศรัทธาที่ได้ร่วมทำบุญมาตามลำดับ ได้ถวายสักการะ และท่านเจ้าอาวาสก็ได้สักการะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จสังฆราช
และนาง วิทยา ประสบวัฒนา
และก็ได้นมัสการหรือกราบไหว้บูชา พระพุทธปฏิมาประธานท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ก็ได้ถวายสักการะท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมก็กำลังถวายสักการะ กำลังนมัสการถวายสักการะบูชาพระประธาน แล้วก็มี กำลังหลักที่สำคัญก็มีญาติโยม จากไทยทีวีสีช่อง 3มีคุณดวงรัตน์มหาวนิช เป็นต้นได้มาร่วมในพิธีในครั้งนี้ด้วย แล้วก็มีข้าราชการ ในท้องถิ่น ก็ได้มา ร่วมในพิธีในครั้งนี้อย่าง ภาคภูมิใจ
หัวหน้า
เกินกล่าวได้ว่าเป็นพิธีการที่ มีความ เรียบร้อยงดงาม สง่างามสมพระเกียรติ ของสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ที่ท่านได้ทรงมีพระเมตตา ในการให้ความ อุปถัมภ์ประถมประธานอุปถัมภ์
นาง ดวงรัตน์มหาวนิช
ในครั้งนั้น
รองผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์
พระอุโบสถดินนี้ที่จังหวัดสกลนครเป็นแห่งแรก ต่อมาก็ได้มีการไปสร้างในจังหวัดต่างๆ เช่น จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัด กาญจนบุรี จังหวัดน่าน จังหวัดยโสธร เป็นต้น ต่อไปก็เป็นภาพประมวล ในการ อัญเชิญพระพุทธรูปมาประดิษฐาน ซึ่งเป็นภาพ ที่จะ ควรค่าในการที่จะเก็บไว้เป็น ประวัติศาสตร์และเป็นความภาคภูมิใจของ ชาวจังหวัดสกลนครหรือกล่าวได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวบ้านห้วยยาง เป็นความภาคภูมิใจของ ทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมกัน ในการ บุญการกุศล ซึ่งจะต้อง จารึกไว้ ให้อนุชนรุ่นหลัง ได้ อนุสรณ์ถึง คุณงามความดีที่ทุกท่านได้ ร่วมกันบำเพ็ญมา ตามลำดับ จนพระ ประธานและอุโบสถ สำเร็จสมบูรณ์ทุกประการ และในขณะเดียวกันนี้ก็เป็นภาพ การประกอบสังฆกรรมในการสวดถอนอุโบสถ แล้วก็เมื่อสวดถอนแล้วก็จะกำหนด ตัดหวายลูกนิมิต แล้วก็จะได้มีการอัญเชิญ เสด็จ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานั้นพระยศในขณะนั้น เพราะพระองค์ท่านทรงอุปถัมภ์ การสร้างอุโบสถดินนี้ด้วย เช่นเสด็จวางศิลาฤกษ์ และก็เสด็จมาทรงฉาบ ดินพระอุโบสถโดยพระองค์เอง และก็ เสด็จทรงตัดหวายลูกนิมิตในลำดับต่อไป ก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ท่าน ที่ได้ประทาน พระอุปถัมภ์ ในการสร้างอุโบสถดินแห่งนี้มาโดยลำดับ จน การสร้างอุโบสถดินสำเร็จบริบูรณ์ทุกประการ ก็ขออนุโมทนาอำนวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงาน ปรารถนาสิ่งใด ที่ ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วก็ขอให้ ความปรารถนานั้นสำเร็จทุกประการ ขออนุโมทนา อำนวยพรทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญในการสร้าง อุโบสถดินแห่งแรกของประเทศไทย ตลอดมาจนสำเร็จบริบูรณ์ ขออำนวยพร